ชี้ให้ชี้ข้อให้ เอฟ ซี เขาได้เข้าใจว่าการที่เรามีมีบัตรมีสื่ออยู่ในบัตรเนี่ย นะครับข้อควรระวังคืออะไรถ้าทำผิดจรรยาบรรณคืออะไรจะต้องโดนโทษยังไง นะครับพี่อยากให้พี่แนะนำ เอฟ ซี หน่อยเอาพี่ครับเชิญครับพี่ครับเชิญครับพี่โอ
ครับ ก็คือเอ่อปกติอะ สื่อมวลชนหรือนักข่าวก็คือประชาชนทั่วไป เพราะฉะนั้นก็อยู่ภายใต้กฎหมายทุกคน
ครับ
แม้กระทั่งว่านำเสนอในทางที่ผิด
ครับ
คุณก็ต้องได้รับโทษอยู่แล้ว
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งคือจรรยาบรรณของนักข่าว
ครับ
คุณรู้คือการเป็นนักข่าวคุณจะรู้ดีกับตัวคุณเองเลย
ครับ
ว่าเรื่องนี้คุณจะเสนอในทางที่ตรงหรือบิดเบียนถ้าบิดเบียนเมื่อไหร่เท่ากับคุณก็ไม่มีจรรยาบรรณแล้วอะ
ครับ
ต้องเสนอตามจริงและอีกอย่างหนึ่งนักข่าว การนำเสนอหรือการตั้งคำถาม
ครับ ครับ
ไม่สมควรชี้นำ
ครับ
ชี้นำบังคับให้เขาตอบ
ครับ
อันนั้นคือก็ผิด
อืมผิดใช่ไหมครับพี่
แต่ถามว่ายังใช่มันคือมันรู้กับตัวเราเองเลยการทำสื่อเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าอันไหนถูกอันไหนควรไม่ควรอันไหนสมควรเข้าไปถ่ายในสิ่งที่ไม่สมควรถ่ายไหมอย่างเช่น ไปถ่ายรูปอาชญากรรมอย่างเช่นรูปศพอะไรอย่างเงี้ยแบบ คุณให้ความเคารพกับเขาไหม
ครับ
โอเคสมมติว่าคุณถ่ายมาเพื่อ ส่งกองบรรณาธิการเพื่อมาเลือกเพื่อมาอะไรในกรณีนั้น
ครับ
โอเคก็อาจจะเป็นไปได้แต่แล้วแต่ว่าในสถานการณ์นั้นเขาสะดวกให้เราถ่ายหรือไม่
ครับ ครับ
ไม่ใช่ว่าใช้อำนาจสื่อในการบุกเข้าไป
ครับ
ถามว่าอันนั้นมันก็ไม่เคารพสถานที่หรือไม่ให้เกียรติกับคนทั่วไปหรือกับคู่กรณีอันนั้นก็ไม่สมควร
ใช่ครับครับ
ครับ ก็คือผมสรุปง่ายๆเลย
ครับ
การจะทำถูกหรือผิด คุณรู้กับตัวคุณเองเลย
ครับ
การนำเสนอถ้าคุณอคติกับเขา
ครับ
ต่อเขาที่จะสัมภาษณ์เขา
ครับ
คุณก็ตั้งคำถามที่รุนแรงกับเขาชี้นำเขาให้ไปในทางที่ผิดเดี๋ยวเขาก็หลุดในตอบในทางที่ผิดก็หลงตามเกมคุณ
ครับ ครับ
ถามว่าสิ่งนั้นถูกต้องหรือไม่ มันก็ไม่ถูกต้องมันก็ไม่เป็นธรรม แล้วการที่นำเสนอฝ่ายเดียวโดยที่ไม่ไม่นำเสนออีกฝ่ายหนึ่งไม่ให้โอกาสเขา ถามว่าในสิ่งนั้นเมื่อเปิดโอกาสให้เขาแล้วถ้าเขาไม่นำเสนอเองก็ไม่เป็นไรแต่เขาไม่ยอมที่จะมาโต้หรือนำเสนอแต่เราอย่าปิดโอกาสเขา
ครับ
เพราะว่าทุกคนมีเหตุผลหมดต้องฟังทั้งสองฝ่ายการนำเสนอทั้งสองทาง
ครับ อืม ครับ
ครับก็ประมาณนี้ครับ
ครับแล้วแล้วพี่แล้วอ่าถ้าเราทำผิดกฎนี้คือเราจะต้องโดนอะไรบ้างครับพี่อันดับแรกเลย ถ้ามีคนร้องเรียนเข้าไป
คือจรรยาบรรณ จรรยาบรรณแต่ละสำนักสำนักเขามีกฎของเขาเอง เพราะว่าสื่อมวลชนผมอย่างที่บอกสื่อมวลชนหรือ นักข่าวหรืออะไรต่างๆคุณก็อยู่ภายใต้ตามกฎหมายถ้าคุณทำความผิด ถือว่าเป็นการทำความผิดเฉพาะบุคคล
ครับ
คุณก็ได้รับโทษบุคคลแต่ในกรณีที่สำนักใช้ให้ไปทำกระทำความผิดอันนั้นถือว่าสำนักมีความผิดครับ
อืมชัดเจนนะครับ เอฟ ซี ครับคนนี้ตอนนี้คนดูสองพันห้าร้อยคนพี่ครับเชิญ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 
ครับ ครับก็ ส่วนใหญ่ ผมเชื่อไม่ว่าจะเป็นสื่อเล็กหรือสื่อใหญ่ ต่อหนึ่งปีเขาก็ต้องมีการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้
ครับ
เขาก็ต้องมีอยู่แล้วว่าเหมือนอาจจะมาเรียกไปเป็นการใช้บัตรในการส่วนตัวในการอบรมให้ให้ทำความเข้าใจในการใช้บัตร
ครับ
แต่เหมือนอย่างเช่นมีนักข่าวไปทำความกระทำความผิดอย่างเช่นไปขนยา
ครับ
ถามว่าสำนักเองเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย
ครับ
แต่เป็นทำความผิดส่วนบุคคลเขาก็ต้องได้รับโทษส่วนบุคคล
ครับ
แต่ส่วนของสำนักจะปลดเขาออกหรือถ้าเขาแอบอ้างจะฟ้องในการแอบอ้างโลโก้หรือในการใช้ในทางที่ผิดอันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของสำนักว่าจะฟ้องหรือไม่ฟ้อง
ครับ
ครับ เพราะทุกสื่อเหมือนกันหมดครับแต่มารยาทหรือในการกระทำความผิดนั้นๆซึ่งไม่รุนแรงต่อให้ก่อให้เกิดความเสียหายของสำนัก
อืม ครับ
และก็ไม่ผิดจรรยาบรรณ
ครับ ครับ
บางทีบางสำนักเขาก็อาจจะไม่ปลดออกเขาอาจจะพักงานหรือตักเตือน
ครับ
ในการกระทำ
ครับ
ในการทำงานนั้นๆที่อย่างเช่นผมยกตัวอย่าง
ครับ
สำนักให้ไปทำแบบนี้
ครับ
ส่งไปทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้แต่คุณกลับแปลกที ไปทำอีกอย่างหนึ่งทำส่วนของสำนักซึ่งหนึ่งแล้ว
ครับ ครับ
ทำอีกส่วนหนึ่งในการโจมตีของคนอื่นอีกครึ่งหนึ่งนั่นก็ถือว่าอันนี้ถามว่าผิดกฎหมายไหมมันไม่ผิดหรอกครับแต่ว่า ทางสำนักต้องมาตรวจสอบมาดูว่าคนคนนี้ ทำงานอยู่ในขอบเขตของสำนักหรือไม่ แต่ถ้าไม่อยู่สำนักก็สามารถพิจารณา ในการยึดบัตร และก็ปลดออก
ครับ
ซึ่งเป็นสิทธิ์ของสำนักอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
อืมโอเค
ก็โดยประมาณนี้โดยแบบคร่าวๆ
ครับพี่แล้วแล้วผมขออีกข้อพี่ การที่เราจะมาเป็นสื่อเนี่ยมีบัตรนักข่าวเนี่ยหนึ่งเราต้องเข้าอบรมสัมมนาไหมครับสมสัมมนาไหมครับพี่
คือโดยทั่วไปเนี่ยโดยสื่อทั่วไปบางทีเขาก็ไม่ค่อยมีการอบรมแล้วแต่จังหวะ
ครับ
เพราะสื่อเล็กงบประมาณเขาก็ไม่ได้สูงขนาดนั้นแต่โดยทั่วไปเนี่ยเขาก็จะมีปีละครั้ง
อืม
อาจจะอบรมย่อยหรืออาจจะเรียกในการอบรมอ่าอย่างเช่นว่าการจะอบรมสื่อ
ครับ
ทั่วไปก็เหมือนกับจิตอาสา
ครับ
ผมยกตัวอย่างสื่อทั่วไปทั่วไปที่ไม่ได้กินเงินเดือนนะ
ครับ
ก็เหมือนจิตอาสาที่ส่งข่าวมา
ครับ
แต่ทีนี้เราจะไปบังคับเขาต้องเข้าอบรมต้องอะไรตามกฎเกณฑ์อะไรทั้งหมด มันก็ยากมันก็เหมือนจับปูใส่กระด้งนะ
อ๋อ อืมเหมือนจะปูสายด้งนะพี่เนาะ
ถูกทีนี้มันก็เลยมีการปลดเรื่อยๆปลดออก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 เพราะมันเพราะว่าไม่ได้มีการผ่านอบรมเขาไม่รู้เขาก็กระทำความผิดเรื่อยๆมันก็ถูกการปลดออกเรื่อยๆบางคนมีอ่าอย่างเช่นสำนักที่มีการอบรมอาจจะปีละครั้ง
ครับ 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 ครับ
อาจจะปีละสองครั้งหรืออบรมย่อยหรือประชุมรายเดือน
ครับ
มันก็เปรียบเสมือนการอบรม
ครับ
อ่าอันนี้คือในการอบรมย่อยของของสำนักนะ
ครับ
อ่าทีนี้พอมีการอบรมแล้วบางคนก็ยังฝ่าฝืนในในการในขอบเขตของแต่ละสำนักเพราะกรอบแต่ละสำนักเขามีกรอบอย่างชัดเจน
ครับ
ครับเพราะเขาจะมีขอบกรอบและขอบเขตเขาจะมีกฎกติกาของเขาแต่ละสำนักจะต่างกันไป แต่โดยพื้นฐานแล้วคือ ไม่ให้กระทำความผิดต่อกฎหมายแน่นอน
ครับ อื
ครับทุกสื่อ
ม
จะเหมือนกันหมด
ครับขอบ
เพราะสื่อเป็นการนำเสนอ
ครับขอบคุณตอนนี้คนดูสามพันพี่มีอะไรจะฝากอ่าให้กับสื่อน้องๆไหมครับน้องใหม่หน่อยที่กำลังกำลังเข้ามาทำสื่อแล้วแบบใช้สื่อแบบผิดๆโดยการโจมตีอะไรอย่างเงี้ยใช้โซเชียลแบบผิดๆมีพี่มีอะไรจะฝากไหมครับ
คือ คือในการเป็นสื่อเนี่ย เอ่อผมบอกได้เลยว่า สื่อเอ่อสื่อที่ดีเอ่อผมจะไม่ไม่แยกแยะว่าสื่ออันไหนดีไม่ดีนะ
ครับครับ
ผมบอกสื่อทั่วไปดีกว่า
ครับครับ
คือคุณต้องวางจิตใจเป็นกลาง
ครับ
การที่เจอผู้กระทำความผิดแล้วเรานำเสนอ
ครับ
คุณมีหลักฐานเพียงพอหรือยัง
อืม
ถ้าคุณมีหลักฐานเพียงพอเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เขาเอาเปรียบประชาชนเขาอย่างนี้อย่างเช่นหน่วยงานรัฐบางหน่วยงานเอาเปรียบประชาชนอย่างนี้สื่อเข้าตี
ครับ
เพราะสื่อต้องทำหน้าที่แทนประชาชน
ครับ
สื่อไม่ใช่มาข่มเหงประชาชน
ครับ
คำถามที่คุณถามออกไปที่คุณนำเสนอออกไป คุณต้องเป็นตัวแทนประชาชนที่นำเสนอ
ครับ
ทุกคำถามก็คือประชาชนต้องอยากรู้
ครับ
ในสิ่งที่คุณถามไม่ใช่คุณอคติกับเขา
ครับ
และก็อยากรู้ด้วยตัวเองและไปถามและเอาไปออกไปจี้เขาไปบี้เขา
ครับ
ซึ่งไม่ให้เกียรติเขา
ครับ
มัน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 ก็ถามมันมันก็ออกในในแนวทางค่อนข้างที่ผิดผิด
ครับ
ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะ
ครับ
ครับผมก็โดยประมาณนี้อยากฝากให้ทุกคนเข้า
ก็
สื่อน้องใหม่
ครับ
แต่อย่าอย่าบอกว่าผมเป็นตัวแทนสื่อที่ฝากเลยผมในฐานะสื่อคนหนึ่งดีกว่า
ครับครับครับ ครับครับ
ก็อยากฝากให้ว่าให้ช่วยเหลือสังคมจริงๆทำในสิ่งที่ถูก
ครับ
อย่าเห็นแต่สิ่งเล็กๆน้อยๆแล้วทำให้ขาดความเป็นตัวตนหรือปณิธานของตัวเองที่ตั้งใจที่จะมาทำ
ครับ ครับ
ดีกว่าครับ
โอเคครับขอบคุณพี่ชายมากๆครับขอบคุณมากๆพี่
ครับผม